ครับอาจารย์ครับคณะสถาปัตย์เกษตรของเรามีนโยบายเกี่ยวกับการใช้โฟมยังไงบ้างครับ
ค่ะคือคณะเราก็มีเจตจำนงการงดใช้โฟมนะคะจริงๆมอเกษตรเราเนี่ยประกาศเป็นองค์กรปลอดโฟมมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะทีนี้เราก็มาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาอีกเพื่อที่จะมาเน้นย้ำนะคะเจตจำนงเดิมของผู้บริหารทั้งในระดับมหาวิทยาลัยระดับคณะนะคะว่าเราเนี่ยจะเป็นองค์กรปลอดโฟมเนาะทั้งโฟมที่ใช้เป็นภาชนะต่างๆแล้วก็โฟมที่ใช้ในการเรียนการสอนด้วยนะคะทีนี้ไม่ให้เอาโฟมมาตัด contour แล้วนะ
นะคะที่คณะสถาปัตย์ของเรานะคะ ว่างดใช้โฟมจริงหรือเปล่าค่ะเริ่มที่ร้านแรกค่ะร้านข้าวมันไก่จริงค่ะ อ่าต่อไปร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้โห
สถาบันเกษตรเป็นองค์กรปลอดโฟมนะคะ
ปกติคณะสถาปัตย์ที่ร้านค้าได้ใช้โฟมกันไหมคะ
ไม่เคยใช้ค่ะ
เป็นไปตามนโยบายของคณะเนาะ
ใช่ค่ะนโยบายของคณะคือไม่ใช้โฟมค่ะ
กดไลค์ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะ
อ่าไม่ทราบว่าทางร้านได้มีการใช้โฟมในบรรจุภัณฑ์ของร้านบ้างไหมครับผม
อ่าไม่ได้ใช้เลยค่ะไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลยสักอย่างเดียวส่วนมากที่ร้านจะใช้เป็นพวก อ่าพลาสติกที่มันรีรีไซเคิลได้หรือไม่ก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์จากกระดาษนะคะ
งั้นก็เป็นไปตามนโยบายของคณะเนาะ
ค่ะ
ว่าร้านค้าไม่ใช้โฟม
ค่ะใช่ค่ะ
ในในการในการเป็นภาชนะอาหารค่ะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นองค์กรปลอดโฟมนะคะ
สถาปัตย์เกษตรของเราเป็นองค์กร